นะครับสถานการณ์นะครับ ซองที่เราจะเข้านะครับ อยู่ตรงหัวมุมตรงโค้งพอดีนะครับ เราขับรถโค้งเข้ามาปุ๊บเราจะถอยเข้าซองแบบนี้ยังไง เราจะกะระยะยังไง เราจะตีโค้งเข้ามายังไงแล้วเราจะถอยเข้ายังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูครับว่าการถอยเข้าซอง ซึ่งอยู่ใกล้หัวมุมอย่างนี้นะครับ เราจะทำยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาถอยเข้าซองครับ ซึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับจะมีปัญหานะครับมีอุปสรรคนะครับก็คือว่า ซองนะครับอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะครับเวลาเพื่อนๆไปตามห้างต่างๆเนี่ยเจอประจำครับไม่รู้จะกะระยะยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการแบบนี้เราจะต้องกะระยะยังไง แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ ใครอยากรู้วิธีทำยังไงนะครับไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับ ฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ เพื่อนๆเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ เมื่อขับรถมา เราเจอโค้งเลี้ยวโค้งตาม จุดยูเทิร์นต่างๆ จุดเลี้ยวต่างๆ แล้วเจอซองพอดีเลย เราจะเลี้ยวยังไง เลี้ยวเข้าซองยังไง ผมมีเทคนิคนะครับ แบบง่ายๆเลยมาให้เพื่อนๆดูว่าเราจะทำยังไง ไปดูกันครับนะครับ ซองอยู่ทางฝั่งขวามือฝั่งนู้นนะ ผมจะเข้าซองฝั่งนู้นนะครับซองนี้นะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวขวามองซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ เลี้ยวโค้งมาครับ เลี้ยวโค้งมานะครับ ซองอยู่ทางฝั่งขวามือนี้นะ หลังคันสีขาวนี้นะครับ คือเราตรงก่อนนะครับ แล้วกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทแล้วหมุนครับ โค้งมาครับ โค้งมานะครับ โค้งมาเรื่อยๆนะครับ ให้เราชิดฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ อย่าเข้าไปใกล้มากนะครับ พอรถตั้งตรงคือรถตรงครับ นะครับ ทีนี้ พอเราขับรถมาปุ๊บเนี่ยนะครับ จุดต่อมาที่เราจะต้องมองก็คือกระจกมองข้าง ให้มันบังไฟหน้าของเขานะครับ ตำแหน่งที่เรานั่งอยู่เรามองไปเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยมันบังไฟหน้าครับ เมื่อบังไฟหน้านะครับ หรืออยู่ในแนวเดียวกับไฟหน้าที่เรามองให้มันบังเนี่ยนะครับนะครับ เมื่อมันบังเสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนซ้ายออกไปได้เลยครับหมุนซ้ายออกไปเดินหน้าไปด้วยนะครับ หมุนซ้ายไปหมดโค้งมาครับ เมื่อโค้งมาแล้วจุดที่ 2 ต่อมาที่เราจะดูก็คือกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ ดูว่าท้ายรถเรานะครับ ให้บัง ด้านข้างรถ หรือว่าบังล้อหน้าฝั่งซ้ายของรถที่จอดอยู่นะครับ บังเรียบร้อยแล้วครับ คือรถตรงก่อนคือรถตรงก่อนนะครับ แล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาตรงๆนะครับ แล้วเริ่มหมุนขวาทยอยหมุนขวานะครับทิกอยู่ตรงนี้ครับแล้วหมุนขวาอย่าเพิ่งหมุนหมดครับ หมุนค้างไว้นิดนึงก่อน หมุนค้างไว้ประมาณนึง แล้วรอดูว่าท้ายเข้ามาจ่อปากซอง แล้วเราค่อยหมุนหมดนะครับท้ายจ่อปากซองเข้ามาในซองแล้วครับหมุนหมดครับทยอยหมุนหมดเลยครับ พอหมุนหมดเสร็จแล้วนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับรถที่จอดฝั่งซ้ายไหมถ้ามีค้างพวงมาลัยไหมครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่า เรามีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับฝั่งขวาไหมนะครับถ้าเบียดไปคือล้อนิดนึงครับคือล้อนิดนึงคือล้อนะครับคือล้อก่อนนะครับแล้วถอยมานิดนึงแล้วค่อยหมุนขวาใหม่เพิ่มนะครับทีนี้เราก็ดูครับเช็ค balance ครับว่าฝั่งซ้ายนะครับขนานหรือยังยังครับ ขนานแล้วนะครับเช็คฝั่งขวาขนานหรือยังดูกระจกมองข้างนะว่าตัวถังรถเราขนานหรือยังขนานแล้วครับขนานแล้วคือรถตรงครับนะอาจจะมีจัดทรงบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รถเราอยู่ในแนวเดียวกับซองนะครับอยู่ในซองนะครับเมื่อเราตั้งตรงแล้วนะครับเราก็เช็คนะครับกล้องมองหลังด้วยว่าเส้น guideline ของเราเนี่ยมันขนานกับลูกหนอนนะครับที่กั้นล้อด้านหลังไหมนะครับถ้าขนานปุ๊บเราก็ถอยตรงๆได้เลยแต่ถ้าไม่ขนานเราก็อาจจะมีการหมุนพวงมาลัยจัดทรงบ้างนะครับเพื่อเลี้ยวโค้งนะครับจัดทรงให้รถเลี้ยวเข้าไปอยู่ให้เส้น guideline เนี่ยขนานกับลูกหนอนนะครับพี่ตั้มครับทำไมเราต้องให้เส้น guideline ขนานกับลูกหนอนด้วยครับถ้าเส้น guideline ขนานกับลูกหนอนนั่นหมายความว่าเราก็ขนานกับซองแล้วนี่ก็คือวิธีการเช็คอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเราก็เช็คครับเมื่อขนานเรียบร้อยแล้วนะครับคือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆได้เลยนะครับจุดที่เรานะครับ <coughs> จะหยุดรถนะครับก็คือ ท้ายรถคร่อมลูกหนอนหรือกระจกมองข้างเท่ากันกับด้านข้างเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในสถานการณ์นี้นะครับ ด้านหลังผมมีรถเข็นอยู่ด้านหลังนะผมก็ไม่กล้าถอยไปมากนะครับกลัวว่าท้ายรถจะไปชนรถเข็นนะครับผมก็ให้กระจกมองข้างนะครับเท่ากันดีกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะครับตามองดูที่รถเข็นด้วยนะว่าเราเข้าไปใกล้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมถอยมาปุ๊บนะครับ ได้ประมาณนี้ ล้อหลังผมชนลูกหนอนกระจกมองข้างฝั่งซ้ายผมเท่ากับกระจกมองข้างคันฝั่งซ้ายก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับด้านหน้าฝั่งขวาผมให้รถกระบะเนี่ยเขาเลยไปนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำบังให้เรานะครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเราถอยเข้าเรียบร้อยปุ๊บใส่เกียร์ P ครับ แล้วก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาลงจากรถแล้วก็ เดินดูข้างๆหน่อยเดินดูรอบๆหน่อยว่าเราจอดเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าเบียดซ้ายเบียดขวาอะไรยังไงไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับออกไปดูด้านนอกกันครับว่าเมื่อจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ นะครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับแสงนิดนึงนะครับโอเคครับนะ ผมถอยเข้ามาในซองนะครับแล้วก็ถอยเข้ามา เมื่อกี้ที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผม เจอ รถเข็นด้านหลังนะครับผมบอกเพื่อนๆว่าผมเจอรถเข็นด้านหลังนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่กล้าถอยมาเยอะนะครับก็ได้ประมาณนี้ วิธีการถอยนะครับก็ดูด้านข้างนะให้เราขนานกับด้านข้างนะครับ ตัวถังรถเราขนานกับด้านข้างนะครับเวลาถอยนะเช็ค balance ตลอดเลยนะครับให้ตัวถังรถเรานะครับขนานกับด้านข้างเช็ค balance ตลอดแล้วก็ดูกล้องมองหลังว่า ด้านหลังเนี่ยมีสิ่งของมากีดขวางไหมอย่างเช่นกรณีนี้นะครับมีรถเข็นนะเราก็ต้องระวังดีๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะในการถอยเข้าซองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับนะครับ ด้านหน้านะครับ แสงสว่างมันจะสว่างหน่อยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมถอยให้กระจกมองข้างของผมนะครับเท่ากับคันสีขาวนะครับผมก็จะให้คันกระบะนี้มันล้ำหน้ามานิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำบังให้เรานะครับนี่ก็คือวิธีการในการ ถอยเข้าซองนะครับ จุดที่เราดูนะครับก็คือตรงโค้งส่วนนี้นะครับเราโค้งมานะครับแล้วก็พยายามชิดฝั่งขวาให้ได้มากถ้าเรานั่งในรถก็คือฝั่งซ้ายนะครับพยายามชิดฝั่งนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ดูกระจกมองข้างให้ตรงกับไฟหน้าของคันนี้นะครับ ตรงนี้นี่คือกระจกมองข้างมองไปให้กระจกมองข้างบังไฟตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เราตีโค้งออกมาได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ในการเดินหน้าออกจากซองนะครับ เราใช้เทคนิคเหมือนเดิมครับก็คือเวลาเราเดินหน้าออกจากซองเนี่ยเราดูก่อนว่าลูกซองลูกศร <laughs> ลูกซองทำไมล่ะครับจะไปยิงใครนะครับ ดูลูกศรบนถนนครับว่ามันชี้ไปทางฝั่งไหนเราก็เลี้ยวไปตามลูกศรนะครับอย่าไปย้อนศรนะเดี๋ยวเขาว่าเอานะครับทีนี้ลูกศรมันชี้ไปทางฝั่งขวานะครับดังนั้นผมเดินหน้าผมก็จะออกทางฝั่งขวานะครับ ทีนี้เมื่อเราจะเดินหน้าทางฝั่งขวาใช่ไหมครับ วิธีการกะระยะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วทยอยหมุนพวงมาลัยฝั่งขวาเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดินหน้ามาตรงๆก่อนอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยนะครับเดินหน้ามาตรงๆแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับพ้นหน้ารถปุ๊บพ้นหน้ารถมาประมาณนึงแล้วทยอยหมุนขวาหมุนแบบนี้นะทยอยหมุนเรื่อยๆครับแล้วดูกระจกมองข้างครับเราจะมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับรถที่จอดอยู่นะครับรอรถตั้งตรงเมื่อไหร่ปุ๊บคือเราตรงครับแล้วก็ขับตรงๆไปได้เลยแบบนี้ครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจถึงขั้นตอนในการกะระยะในการตีวงเลี้ยวนะครับว่าเราต้องดูตรงไหนกะระยะตรงไหนใช้ตรงไหนเป็นตัววัดนะครับทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้เลยเดินหน้าเข้ามาแล้ว เป็น ซองที่เราจะเข้ามันอยู่ตรงหัวมุมนะครับวิธีการกะระยะนะครับก็คืออย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าเราต้องพยายามทำให้รถเรานะครับ ตรงกับถนนก่อนนะครับตรงกับถนนก่อนให้ได้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ตรงกับถนนแล้วนะครับทีนี้เมื่อตรงกับถนนเราอย่าไปชิดฝั่งที่เป็นซองมากเกินไปนะครับอยู่ประมาณกลางๆถนนนิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วเมื่อเรานะครับขับรถมาสิ่งต่อมาที่เราจะต้องกะระยะก็คือว่ากระจกมองข้างครับให้ตรงกับไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารถที่เลยซองมานะครับไฟหน้า ฝั่งซ้ายของเขานะครับสมมุติว่าถ้าเรานั่งอยู่ในรถของเขาก็คือไฟหน้าฝั่งซ้ายของเขานั่นเองนะครับแต่ ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่เราจะเข้าซองเราขับรถมาปุ๊บเราก็ดูผ่านทางฝั่งขวามือเราไปเนี่ยให้กระจกมองข้างฝั่งขวาของเราเนี่ยมันบังนะครับบังไฟหน้านะครับ บังไฟหน้าของเขานะไม่ใช่วิ่งเข้าไปแล้วไฟหน้าตรงนะครับไฟหน้าไม่ตรงนะไฟหน้าจะอยู่ก่อนถึงรถเขาซึ่งเรามองไปเนี่ยนะครับในตำแหน่งที่เรามองไปเนี่ยให้กระจกของเราเนี่ยกระจกมองข้างของเราเนี่ยมันบังไฟหน้าของเขา เรามองไปในระนาบเดียวกันนี่นะครับแล้วมันบังไฟหน้าของเขานะครับเมื่อบังไฟหน้าปุ๊บหมุนซ้ายหมุนซ้ายแล้วตีโค้งไปเลยครับ ตีโค้งออกไปแล้วจุดต่อมาที่เพื่อนๆจะต้องดูครับก็คือกระจกมองข้างฝั่งขวาเพื่อนๆจำไว้เลยซองอยู่ฝั่งขวา ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาในการกะระยะ เวลาดูกระจกมองข้างเมื่อตอนที่เราเลี้ยวก็กระจกมองข้างฝั่งขวาตอนที่เราถอยหลังเข้ามาเราก็หมุนขวาดังนั้นมันจะอยู่ทางฝั่งขวาหมดเลยเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่เดิมครับ <laughs> นะครับ เราเลี้ยวซ้ายออกไปใช่ไหมนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดูว่าท้ายรถเราบังด้านข้างของรถที่จอดอยู่ทางฝั่งก่อนที่ถึงซองหรือยัง บังล้อส่วนหนึ่งของล้อหรือยังถ้าบังปุ๊บคือล้อตรง นะครับคือล้อตรงใส่เกียร์ถอยหลัง แล้วถอยมาหมุนโค้งได้เลยหมุนพวงมาลัยแต่ทริคอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ บางคนก็จะหมุนปุ๊บ ถอยโค้งเข้ามาได้เลย นะครับแต่ทริคสำหรับมือใหม่ผม ให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่าหมุนประมาณเกือบๆหนึ่งรอบหรือหนึ่งรอบแต่อย่าเพิ่งหมุนหมดค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน แล้วถอยมาช่วงที่หมุน รถถอยหลังด้วยนะครับรถเราถอยหลังออกมาด้วยแล้วโค้งนะครับค้างออกมาค้างพวงมาลัยนะครับค้างพวงมาลัยแล้วโค้งออกมานะครับทั้งโค้งทั้งค้างเลยนะครับ <laughs> นะจะสับสนนะอย่าสับสนนะ รถโค้งมาค้างพวงมาลัยไว้แต่ยังหมุนไม่สุดนะครับดูกระจกมองข้างเทียบนะครับซองด้านข้างว่าตัวถังรถเรามีระยะห่างกับรถที่จอดอยู่ไหมนะครับเมื่อโค้งมาปุ๊บนะครับรถจ่อปากซองแล้วนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าเรามีช่องว่างระหว่าง ว่าเราเห็น ช่องว่างหรือยังนะครับระหว่างท้ายรถเรากับรถที่จอดอยู่ แล้วทีนี้เมื่อนะครับเมื่อรถโค้งมา หมุนขวาให้หมดเลยครับแล้วโค้งมาเพื่อนๆสังเกตไหมครับตั้งแต่เราโค้งมาเนี่ยผมยังไม่ได้ มองกล้องมองหลังเลยนะผมมองแค่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่านั้นเองดูเพื่อกะระยะเช็ค balance นะครับ กล้องมองหลังผมยังไม่ได้มองเลยนะพี่ตั้มครับแล้วเรามองตอนไหนครับเดี๋ยวครับใจเย็นครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมองกันครับเมื่อเราโค้งมาปุ๊บนะครับเข้าซองมาแล้วโค้งแล้วหมุนขวาให้หมดโค้งมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นด้านข้างของเขาหรือยังเห็นประตูบานหน้าของเขาหรือยังเห็นประตูบานที่สองของเขาหรือยังเห็นช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับรถด้านข้างฝั่งซ้ายหรือยังถ้าเห็นแล้วเรามาถูกทางนะครับทีนี้เรารออย่างเดียวครับรอว่ารถตั้งตรงครับเราเช็ค balance ฝั่งขวาครับว่าถังรถเราขนานกับด้านข้างฝั่งขวาไหมเช็คด้านหลังเช็คด้านข้างนะครับกระจก ดูกระจกมองข้างนะฝั่งซ้ายเนี่ยว่าตัวถังรถเราขนานกับรถด้านข้างหรือยัง ถ้าขนานทั้งสองฝั่งแล้ว ทีนี้ครับถึงตาของกล้องมองหลังแล้วนะครับ ที่เราจะต้องกล้องที่เราจะดูกล้องมองหลังนะครับ เมื่อเราดูกล้องมองหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ค balance เลยเส้น guideline เนี่ยขนานกับลูกหนอน ที่กั้นล้อด้านหลังไหมนะครับ หรือขนานกับเส้นสีขาวที่เขาตีเป็นตารางเป็นช่องไว้ไหมถ้าขนานปุ๊บเรียบร้อยครับคือรถตรงแล้วถอยมาตรงๆได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ค balance ด้วยนะครับ เช็ค balance ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งซ้ำนะครับ เช็คกล้องมองหลังอีกทีหนึ่งซ้ำนะครับ เช็คเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถอยมาครับ เราจะหยุดรถได้ก็ต่อเมื่อนะครับ กระจกมองข้างของเราเท่ากับของคันข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือดูที่กล้องมองหลังก็ได้ครับตอนนี้เราดูกล้องมองหลังนะ ดูกล้องมองหลังครับว่าเส้น guideline ของเรานะครับ ขนานแล้วใช่ไหมเราถอยมาให้ท้ายเราคร่อมลูกหนอน หรือให้ท้ายล้อหลังเราเนี่ยชนลูกหนอนก็แล้วแต่หรือจะกระจกมองข้างเท่ากันกับด้านข้างก็แล้วแต่ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า เราถอยมาเราดูด้วยนะว่าด้านหลังเราเนี่ย มีสิ่งของวางไว้ไหมมีรถเข็นไว้ไหมมีเสาเป็นเสานะครับ กั้นระหว่างซองก็ต้องระวังดีๆ ดูกล้องมองหลัง ดูกระจกมองข้างเช็คให้ชัวร์ดูกล้องมองหลังแล้วว่ามีของก็ต้องเช็คด้วยกระจกมองข้างว่าตัวถังรถเรากับเสาใกล้กันไหมตัวถังรถเรากับรถเข็นใกล้กันไหมเช็คดีๆครับถ้าเช็คแล้วว่ามีช่องว่างมีช่องห่างถอยมาได้เลยครับอันนี้ก็คือวิธีการถอยเข้าซอง แล้วก็เช็คความปลอดภัยนะครับสำหรับรถเราไม่ให้เข้าไปชนไปครูดสิ่งของหรือรถด้านข้างครับสำหรับมือใหม่ใครที่ยังงงนะครับดูคลิปนี้แล้วผมว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจได้เลยนะครับใครเจอปัญหาแบบนี้มีซองอยู่ตรงหัวมุมแบบนี้ถอยเข้าไม่ได้สักทีนะครับลองดูคลิปนี้ครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบแม่พี่ตั้มครับชอบมากๆเลยครับคลิปแบบนี้นะครับอยากให้พี่ตั้มทำบ่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองตรงหัวมุมนะครับ ซึ่ง เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคส่วนใหญ่เลยสำหรับมือใหม่นะครับ ถอยเข้ายากนะครับ เพราะว่าการกะระยะเลี้ยวปุ๊บปั๊บมันต้องหมุนพวงมาลัยให้ทันนะครับ คลิปนี้ผมก็ทำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ว่าวิธีการทำยังไง step การกะระยะทำยังไงนะครับเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วรู้ทักษะแล้วนะครับ ก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับในการถอยเข้าซอง ซึ่งเป็นวิธีการถอยที่แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสับสนตรงส่วนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนขั้นตอนไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook ผมครับ หน้าปกแบบนี้ครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็น Facebook ผมที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครยังที่ไม่ได้จอยเข้ามากราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดที่เด็ดเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ